สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ่าวเอ็มคนนาจะหลวยนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาวานแห <laughs> หลังจากหื้อไม้หื้อใบตองขึ้นไปแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับ จุดที่เราหว่านแห มาลุ้นมาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หมานบ่ หรือบ่หมาน
อันนั้น เอา มาลุ้นกันครับ ลุ้นครับพี่น้องครับ น้ำก็ลึก <laughs> บุ้ย
บาดเสียว
อ่ะ นี่พี่น้อง
ย่านอุปกรณ์ตกน้ำกับปานนั้น
นี่ ปลาเข็ง นี่พี่น้องเอ้ย นี่ ตัวแรกแหกมันครับ
<laughs> น้ำก็เลิกๆ มันเพียงคอ
<laughs>
นี่ครับ ปุ่น หัวหน้าเด็กแนวไปถึง
นี่ครับผม
<laughs> พ่อยังนอกมาก็ได้ พ่อหนูบ่ ปุ่น
หนูก็คักแล้ว อูดเอาเลย
เอาให้มันเวียนนี่ครับนะ โอ้ย อุ้ย ทันอยู่เว้ย ไป ไป จิกตีนมาทันแล้วอยู่
พ่อจิกตีนไว้
ทันอยู่ ทันอยู่ ยังอยู่ในแหอยู่
เดี๋ยว เอ้ย บัดอยู่ตีนแห เดี๋ยว
ย่านได้จิกตีนมาอยู่นั่นเลย จิกเลย ใบตองมันหลาย
จิกตีนแหเข้าไปข้างใน ไปเหยียบลง ตึกค่ะ ค่ะ นี่
หือหรอก ไป หือแล้ว
นะ โอ้
พี่น้องนะ นี่ว่าตัวบอนไหม
คัก แม่นตัวนี้แล้ว อู้ อู้ ใช่ล่ะ
อืม
โอ้ย อู้ปลามันหลุดเว้ยน้ำกับท่าน ปลาดุกหรือปลาคอพวกนี้มั้งครับ ส่วนนี้ก็ไปส่วนนี้ก็ไปโอ้ยตัวเดียวนะ บ่อน
แต่ว่าเป็นตองหลายหลาย
อืม
ก็ไม่มีปลาตองหญิงงมงายอยู่ป่า
แม่นอยู่
เออพี่น้องเอ้ย เหนื่อยแรงแล้ว แต่เสียที่อย่างหนึ่งคือ มันจะไปตอง พี่น้อง พอได้รุ่นพอได้รุ่น คือว่าส่วนเลยเนาะ โอ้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  อะไรเนาะ อืม โอ้ยออกอยู่ทางนอกแม่พอดี พี่น้องเอ้ย พี่น้องพี่น้องพี่น้อง พอได้รุ่นพอได้รุ่น นี่ครับนี่ครับ <laughs> เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว นี่ข้อหน่อยข้อหน่อย ข้อหน่อยพี่น้อง คอยคำลงแรงแล้วครับ นี่ละบรรยากาศที่ตรงหน้าก็ได้
เลิกงานแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ได้ขึ้นมาจากบ้านแฮนะ กำลังเตรียมตัวจะขึ้นมาเถียง ถึงได้จะเป็นเมืองป่าน้ำกันอยู่เถียงครับผมพี่น้อง ไป
ไปชมกันเลยพี่น้อง
มาชมเมืองป่ากันว่า ได้ลาไปไหน เดี๋ยวเทน้ำมาก่อนพี่น้อง เฮ้ย พอดีดุน ปลาก็ปลาหน่อย โอ้มัดมือของมัน อ๋อ นี่แหละครับ เดี๋ยวประมาณนี้แหละ พอได้กินแรงครับ
รุ่นตัวของข่อย
พอได้กินแรงนะครับพี่น้องเนาะ ปลาก็ได้ ปลาแห
ปลาแหกับปลาสอนพี่น้อง
ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเอ็มก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
ไปพบไปพ้อกันคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ
บ๊ายบายครับพี่น้อง
ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย